เด็กๆวันนี้คณิตศาสตร์เพิ่มเติมม .หนึ่ง เนาะคราวที่แล้วอ่ะครูแพนเกริ่นเรื่อง เออเลขฐานสองไปเด็กๆยังพอจำได้ไหมอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างก่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นฐานสอง เด็กๆดูนะหนึ่งตัว หนึ่งตัวแรกมันก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งอ่ะศูนย์ตัวที่สองก็คือศูนย์คูณ สองยกกำลังหนึ่ง ศูนย์ตัวที่สามก็คือสองคูณศูนย์คูณสองยกกำลังสอง แล้วก็หนึ่งตัวที่สี่คือหนึ่งคูณสองยกกำลังสามหนึ่งตัวที่ห้าคือหนึ่งคูณสองยกกำลังสี่ โอเคปะ
ครูครับจดในไหนเหรอครับ จดในไหนเหรอครับ
อ่า อันนี้ยังไม่จดอ่ะเดี๋ยวเราให้ไป อ่ะเด็กๆเปิดไปหน้าหกสิบแปด เปิดไปหน้าหกสิบแปดแบบฝึกหัดที่สี่เรามาทำแบบฝึกหัดที่สี่กัน หน้าหกสิบแปดนะ หน้าหกสิบแปด แบบฝึกหัด ที่สี่ ครูจะสอนบางข้อนะจ๊ะเด็กๆบางข้อที่เหลือก็ลองไปทำเองมาดู อ่ะมาดูกันข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเราก็ฐานสองแบบนี้ให้เราเขาให้เปลี่ยนตัวเลขในระบบฐานสองเนี่ยให้อยู่ในระบบฐานสิบถ้าให้อยู่ในระบบฐานสิบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง อ่ะให้เขียนให้อยู่ในรูปเลขโดดคูณสองยกกำลังนั่นเองเด็กๆดูหนึ่งตัวแรกอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ตำแหน่งที่ห้าเพราะฉะนั้นมันก็คือหนึ่งคูณสองยกกำลังสี่ บวกกับ หนึ่งตัวที่ สองอันนี้ก็คืออยู่หลัก อยู่หลักที่สี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ หนึ่งคูณสองยกกำลังสาม ศูนย์ก็คือศูนย์คูณสองยกกำลังสองถูกไหมหนึ่งอ่ะบวกกับหนึ่งคูณสองยกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่งง่ายไหม ง่ายบรรทัดที่สองให้เราคูณเลขออกมา สองยกกำลังสี่คูณหนึ่งได้สิบหก บวกกับแปดบวกกับสี่บวกกับสองแล้วก็บวกกับหนึ่ง รวมกันได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากระบบเลขฐานสองเป็นฐานสิบได้ยี่สิบเจ็ด โอเคนะถ้าเกิดครูออกข้อสอบให้เปลี่ยนหนูทำได้เนาะ อ่ะมาดูข้อสองกัน ข้อสองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง หารสอง อ่ะมาดู มันก็คือหนึ่งคูณสองยกกำลังสี่บวกกับศูนย์คูณสองยกกำลัง สามบวกกับหนึ่งคูณสองยกกำลังสองบวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเอง โอเคไหมเด็กๆ อ่ะอันนี้ครูแพนเขียนผิดนี่นะอันนี้ต้องเป็นศูนย์เด็กๆข้อหนึ่งเนี่ยศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เนาะโอเค เปลี่ยนเป็นศูนย์นะอ่ะอันนี้ลองมาคิดเลขดูซิอันนี้ได้สิบหก บวกกับศูนย์บวกกับสี่ บวกกับศูนย์แล้วก็บวกกับหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบยี่สิบเอ็ด เป็นคำตอบ อ่ะอันนี้ข้อสอง ไปต่อข้อสามนะได้ไหมได้โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ตามไม่ทันไปจดดูในคลิปเลยนะ เท่ากับอ่ะหนึ่งตำแหน่งแรกอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่เนี่ยหกก็คือหนึ่งคูณสองยกกำลังห้า บวกกับหนึ่งคูณสองยกกำลังสี่ บวกหนึ่งคูณสองยกกำลังสามแล้วก็บวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังสองบวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับศูนย์คูณ หนึ่ง โอเค อ่ะคิดเลขซิสองกำลังห้าได้สามสิบสองสองกำลังสี่ได้สิบหก สองกำลังสามได้แปด อันนี้คือศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์โอเคนะบวกเลขออกมาทั้งหมดได้ห้าสิบ หกเพราะฉะนั้นตอบห้าสิบหกอันนี้คือข้อสาม พอทำได้ไหมอ่ะข้อสี่ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหารสอง เท่ากับ หนึ่งคูณสองยกกำลังห้า บวกกับหนึ่งคูณสองยกกำลังสี่ บวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังสาม บวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังสองบวกกับหนึ่งคูณสองยกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่ง อืมทำได้ทำไปก่อนเลยนะอ่ะคูณกันได้เท่าไหร่อันนี้สามสิบสองบวก สิบหก บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองแล้วก็บวกหนึ่ง บวกกันทั้งหมดได้ห้าสิบเอ็ดลองไปบวกมาดูนะ อ่ะอันนี้คือข้อสี่ ทีนี้ ทีนี้เด็กๆ เอ่อ ข้อห้าถึงข้อสิบลองไปทำมาดู ข้อห้าถึงข้อสิบลองไปทำมาดู โอเคป่ะ
ครูครับครูครับย้อนข้อหนึ่งให้หน่อยครับ ไม่ทัน
ข้อห้าถึงข้อสิบลองไปทำมาเองดูนะ อันนี้คือการเปลี่ยนจากระบบเลขฐานสองเป็นฐานสิบ ฐานสิบก็คือฐานธรรมดาตัวเลขธรรมดาที่เราเขียนกันนั่นเอง อืม ทีนี้เดี๋ยวครูจะสอนการเปลี่ยนจากระบบเลขฐานสิบเป็นระบบเลขฐานสองบ้าง อ่ะ เสร็จแล้วเนาะ อ่ะ เปลี่ยนจากระบบเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองหน้าหกสิบเก้า อ่ะ เปลี่ยน จาก ฐานสิบ เป็นฐานสอง ทำยังไง อ่ะ เด็กๆ ค่อยๆดูครูแพนนะ มาดูข้อหนึ่งก่อน
ครูครับผมขอดูข้อสี่ใหม่ได้ไหมครับ
อ่ะ ข้อสี่ อ่ะ เสร็จแล้วนะ มาดูนะ มาดูหน้าหกสิบเก้า ให้เปลี่ยนจากฐานสิบเป็นฐานสอง มาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเนี่ยมันอยู่ในรูประบบฐานสิบ เราจะเปลี่ยนให้เป็นฐานสองโดยการที่เราต้องตั้งหารสั้น ฟังดีๆนะ เราต้องตั้งหารสั้น หารมันออกมา อยากให้อยู่ในรูประบบฐานสองใช่ไหมเด็กๆ ถ้าอยู่ในรูปฐานสองให้เอาสองหาร อ่ะ สองหารสามสิบเจ็ดได้กี่ครั้ง สองหนึ่งสอง สองแปดสิบหกเหลือเศษหนึ่งใช่ไหม ให้เราเขียนเศษหนึ่งไว้ข้างๆแบบนี้ ให้เราเขียนเศษหนึ่งไว้ข้างๆแบบนี้ แล้วให้เราหารไปเรื่อยๆ หารไป เอาสองหารไปอีก อ่ะ สองหารสิบแปดได้เก้า มีเศษไหม ไม่มี เป็นเศษศูนย์ ต่อไปเอาสองหารเก้าอีก สองหารเก้าได้สองสี่แปด เศษเท่าไหร่ เศษหนึ่ง โอเคนะ สองหารต่อไป สองหารสี่อ่ะ สองสองสี่ เศษอะไร เศษศูนย์ ถูกไหม ต่อไปเอาสองหารอีก สองหารอีกได้อะไร สองหนึ่งสอง เศษอะไร เศษศูนย์ แล้วก็ขีดเส้นใต้ หารจนกว่าจะได้ตัวข้างล่างสุดเป็นหนึ่ง จากนั้นให้เราเวลาเขียน เวลาเขียน สี่สิบเจ็ด จะเท่ากับเด็กๆเขียนย้อนขึ้นไป เขียนอย่างนี้ หนึ่ง ย้อนขึ้นไปข้างบน งงป่ะ อย่างนี้เด็กๆ อันนี้เป็นหนึ่ง เขียนตัวแรกต่อไปเป็นศูนย์ ให้ย้อนขึ้นไปข้างบน ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วอย่าลืมเขียนข้างใต้ ข้างใต้ตัวเลขว่าสอง ให้เราให้เขารู้ว่ามันเป็นระบบฐานสองนะ ก็คือเขียนย้อนก็คือเขียนตัวนี้ก่อน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โอเคปะ เขียนย้อนขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าสามสิบเจ็ดจากเป็นจากที่เป็นระบบฐานสิบเขียนให้เป็นระบบฐานสองได้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองโอเคนะ ถ้าครูแพนออกข้อสอบแบบนี้ เป็นข้อเขียนหนูทำได้เนอะ เป็นข้อเขียนหนูทำได้นะ อ่ะไปต่อข้อสองค่ะเด็กๆอืมข้อสอง
ทำไม่ได้ครับ
เปลี่ยนจากร้อยสามสิบหกที่เป็นฐานสิบให้เป็นระบบเลขฐานสองเราก็ตั้งหารเลยร้อยสามสิบหกใช่ไหม หารซิอาหาร เอาถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นฐานสองให้เอาสองหารแต่ถ้าเกิดครูแพนบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นฐานสามฐานสี่ฐานห้า ถ้าเปลี่ยนเป็นฐานสามเราก็เอาสามหารเปลี่ยนเป็นฐานสี่ก็เอาสี่หารเปลี่ยนเป็นฐานห้าก็เอาห้าหารโอเคปะเหมือนกันอ่ะครูเอาสองหารสองหกสิบสองสองแปดสิบหกมีเศษไหมไม่มีก็เขียนเป็นเศษศูนย์ ต่อไปเอาสองหารอีก สองสามหกสองสี่แปดมีเศษไหมไม่มีก็เป็นเศษศูนย์เอาสองหารต่ออีก สองหนึ่งสองสองเจ็ดสิบสี่มีเศษไหมไม่มีก็เป็นเศษศูนย์อีกเอาสองหารอีก ทีนี้สอง สองแปดสิบหกใช่ไหมได้แปดเศษเท่าไหร่เศษหนึ่ง โอเคนะต่อไปเอาสองหารอีก เป็นสองสองสี่แปดเศษ ศูนย์ถูกไหมอ่ะต่อไปเอาสองหารอีกได้เท่าไหร่เนี่ยสองสองสี่เศษ ศูนย์ต่อไปเอาสองหารอีกหารจนกว่ามันจะเป็นหนึ่ง สองหนึ่งสองเศษ ศูนย์โอเคจบที่หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบหกจะเท่ากับเท่าไหร่เราก็นับย้อนไปเท่ากับ หนึ่ง แล้วอะไรอีก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เขียนสองข้างล่าง โอเคป่ะนับย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไปแบบนี้ อืม เขียนย้อนขึ้นไปโอเคนะ ก็คือการเอาเอาเศษที่ได้จากการที่เอาสองไปหารนั่นแหละมาเขียนมันก็จะกลายเป็นระบบเลขฐานสองขึ้นมา ต่อไป ทันไหม ไปหาเราเองนะ อ่ะ ข้อสาม สองร้อยห้าสิบสี่จากระบบเลขฐานสิบเปลี่ยนให้เป็นฐานสองก็เอาสองร้อยห้าสิบสี่ตั้ง ตั้งหารสั้นซะ แล้วเอาสองมาหาร อ่ะสองหนึ่งสองสองสองสี่สองเจ็ดสิบสี่เศษ ศูนย์ อืมต่อไปเอาสองหารต่อ สองหกสิบสองใช่ไหมสองสามหกเหลือเศษ หนึ่ง เอาสองหารต่ออีก สองสามหกสองหนึ่งสองเหลือเศษ หนึ่ง เอาสองหารต่ออีก สองหนึ่งสองสองห้าสิบเหลือเศษ หนึ่ง สองหารต่ออีกจ้ะเด็กๆง่ายไหมอ่ะง่ายสองเจ็ดสิบสี่เหลือเศษ หนึ่ง สองหารต่ออีก เป็นสองสามหกเหลือเศษ หนึ่ง หารอีก ได้เท่าไหร่เนี่ยสองหนึ่งสองเหลือเศษ หนึ่งหมดหรือยังหมดแล้วเพราะว่ามันสิ้นสุดที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยว่าสองร้อยห้าสิบสี่จะเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่งกี่ตัวเนี่ย ห้าตัวอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ใส่ศูนย์ แล้วก็ฐานสอง ทำได้ไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วที่เหลือไปทำเอง ข้อสี่ข้อห้าไปทำเอง ข้อสี่ข้อห้าไปทำเองทีนี้ เรามาต่อโจทย์ปัญหาเดี๋ยวครูค่อยกลับมาสอนนะจ๊ะเรามาต่อระบบเลขฐานห้าดูบ้าง ระบบเลขฐานห้า อ่ะเด็กๆเหมือนระบบเลขฐานสองเลยไปหน้าเจ็ดสิบห้าเลยเด็กๆหน้าเจ็ดสิบห้าแบบฝึกหัดที่ห้า หน้าเจ็ดสิบห้า แบบฝึกหัดที่ห้า ข้อหนึ่ง อ่ะ แบบฝึกหัด ที่ห้า โอเคนะ ข้อหนึ่งเขาให้ เขาให้บอก ค่าของตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ข้อหนึ่งเป็น หนึ่งสองสามสี่ฐานห้าใช่ไหมแล้วเขาขีดเส้นใต้ตรงสามตัวนี้ เด็กๆดูนะสามตัวนี้อยู่หลักที่สองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นสามคูณห้ายกกำลังหนึ่ง ตอบเท่ากับสิบห้าแต่หนูต้องเขียนแสดงวิธีทำด้วยว่าเป็นสามคูณห้ายกกำลังหนึ่งนะเท่ากับสิบห้า อ่ะมาดูข้อสอง ข้อสอง สองหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็ฐานห้า จะเท่ากับ อ่ะเขาขีดเส้นใต้ตัวไหนตำแหน่งไหนสองตัวหน้าสุด สองตัวหน้าสุดอยู่หลักที่เท่าไหร่หลักที่สี่ใช่ไหมมันก็คือสองคูณห้ายกกำลังสามหลักที่สี่ต้องยกกำลังสามโอเคปะเท่ากับ เท่าไหร่เนี่ยคิดเลขให้เขาเป็นสองร้อยห้าสิบ โอเคนะ ข้อสาม ข้อสามสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งฐานห้า ครูแพนขีดตัวเลขหนึ่งหลักที่สามเพราะฉะนั้นจะเท่ากับหนึ่งคูณห้ายกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า อ่ะไปต่อข้อสี่ ข้อสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ แล้วก็ ฐานห้าขีดตรงตำแหน่งสุดท้ายพอดีเลยตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยหลักที่เท่าไหร่หลักที่หนึ่งก็คือสี่คูณหนึ่งนั่นเองเท่ากับ สี่ มาดูข้อห้า ข้อห้า หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ฐานห้า ขีดตำแหน่งไหนฐานห้านะไม่ใช่ฐานบ้า <laughs> อ่ะ ขีดตรงสองตำแหน่งที่เท่าไหร่เนี่ยสามสี่ห้าอยู่หลักที่ห้าก็คือสองคูณห้ายกกำลังสี่ คูณกันได้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบที่เหลือลองไปทำมาเอง โอเคนะที่เหลือลองไปทำมาเอง อ่ะทีนี้ หัวข้อสอง หัวข้อที่สองหน้าเจ็ดสิบห้าเหมือนกันข้อที่สองใหญ่ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าจำนวนที่ขีดเส้นใต้แต่ละข้อมีค่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ สองศูนย์สี่ฐานห้า เขาขีดเลขสองกับเลขสี่เพราะฉะนั้นจะเท่ากับสองคืออยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะหลักที่สามใช่ไหมก็คือสองคูณห้ายกกำลังสองลบกับ สี่สี่อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือสี่คูณหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเท่ากับสี่สิบหก มาดูข้อที่สอง หนึ่งหนึ่งสามสามฐานห้า ขีดเลขหนึ่งกับขีดเลขสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งอยู่หลักที่สามก็คือหนึ่งคูณห้ายกกำลังสองลบกับสามอยู่หลักที่หนึ่งก็คือสามคูณหนึ่งแบบนี้ลบกันได้ยี่สิบสอง อ่ะมาต่อข้อสาม สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองฐานห้า ถ้าเกิดขีดสี่กับขีดสองสี่อยู่หลักที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่อยู่หลักที่ห้าก็คือสี่คูณห้ายกกำลังสี่ ลบกับสองอยู่หลักที่หนึ่งก็คือสองคูณหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยคิดเลขออกมาได้สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดไปคิดเลขดูนะ อ่ะมาดูข้อสี่ ข้อสี่สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งฐานห้า ขีดเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งเลขหนึ่งตัวข้างหน้าสุดก็คืออยู่หลักที่ห้าก็คือหนึ่งคูณห้ายกกำลังสี่ ส่วนหนึ่งอีกตัวอยู่หลักที่เท่าไหร่อยู่หลักที่สามก็คือหนึ่งคูณห้ายกกำลังสองจะเท่ากับหกร้อย ข้อห้า อ่าข้อห้า สามสี่สามสี่สาม ขีดเลขสี่กับ สี่ เพราะฉะนั้นสี่ตัวแรกข้างหน้าสุดมันอยู่หลักที่สี่ก็แสดงว่าเป็นสี่คูณห้ายกกำลังสาม ลบกับสี่อีกตัวหนึ่งอยู่หลักที่สองเพราะฉะนั้นคือสี่คูณห้ายกกำลังหนึ่ง คูณกันแล้วเอามาลบกันได้สี่ร้อยแปดสิบทำต่อเองได้ไหมน่าจะได้แล้วนะโอเคป่ะ อ่ะต่อหน้าเจ็ดสิบหก หน้าเจ็ดสิบหก หน้าเจ็ดสิบหกข้อสามใหญ่ หน้าเจ็ดสิบหกข้อสามใหญ่เด็กๆเขาให้เขียนให้อยู่ในรูปการกระจาย อ่ะมาดูข้อหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสองฐานห้า เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งตัวแรกอยู่หลักที่สี่ก็คือหนึ่งคูณห้ากำลังสามบวกหนึ่งคูณห้ากำลังสองบวกสองคูณห้ากำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับสองคูณหนึ่งเป็นคำตอบ ข้อสอง สี่ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ ฐานห้า สี่ตัวแรกอยู่หลักที่เท่าไหร่เนี่ยหลักที่ห้าเพราะฉะนั้นมันคือห้ากำลังสี่ บวกกับศูนย์คูณห้ากำลัง สามบวกกับศูนย์คูณห้ากำลังสองบวกกับสามคูณห้ากำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับศูนย์คูณหนึ่ง นะอันนี้คือการเขียนที่อยู่ในรูปการกระจาย ข้อสาม สามสี่ สองสี่หนึ่งฐานห้า อ่ะก็จะได้เป็นสามคูณห้ายกกำลังสี่ บวกกับสี่คูณห้ายกกำลังสามบวกกับสองคูณห้ายกกำลังสองบวกกับสี่คูณห้ายกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับ หนึ่ง คูณ หนึ่ง โอเคนะหนึ่งคูณหนึ่งนะ เขียนดีๆแล้วกันหนึ่งคูณหนึ่ง อ่ะมาต่อข้อสี่ ข้อสี่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ฐานห้า หนึ่งตัวแรกอยู่หลักที่เท่าไหร่เนี่ยสามสี่ห้าอยู่หลักที่ห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งคูณห้ากำลังสี่ บวกกับสี่คูณห้ากำลังสาม บวกกับศูนย์คูณห้ากำลังสองบวกกับหนึ่งคูณห้ากำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับสี่คูณหนึ่ง อ่ะข้อห้าข้อสุดท้าย ข้อห้า สองสาม สองสี่หนึ่ง ฐานห้า เท่ากับ สอง คูณอันนี้ตำแหน่งที่เท่าไหร่เนี่ยสามสี่ห้าตำแหน่งที่ห้าเพราะฉะนั้นเป็นห้ากำลังสี่ บวกกับสามคูณห้ากำลังสาม บวกกับสองคูณห้ากำลังสองบวกกับสี่คูณห้าแล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่ง อ่ะเสร็จยัง มาต่ออีกข้อสี่ใหญ่ ข้อสี่ใหญ่หน้าเจ็ดสิบหกเขาให้เปลี่ยนให้อยู่ในตัวระบบตัวเลขฐานสิบอ่ะมาดูข้อหนึ่ง สามสองสี่หนึ่งฐานห้า เปลี่ยนให้อยู่ในระบบฐานสิบใช่ไหมเราก็เขียนการกระจายเหมือนเดิมสามอยู่หลักที่สี่ก็คือสามคูณห้ากำลังสามบวกกับสองอยู่หลักที่สามก็คือสองคูณห้ากำลังสองบวกกับสี่อยู่หลักที่สองคือสี่คูณห้ายกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคูณหนึ่งจากนั้นให้เราคิดเลขเราก็จะออกมาเป็นระบบฐานสิบแล้วสามคูณห้ากำลังสามได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับสองคูณห้ากำลังสองได้ห้าสิบ บวกกับสี่คูณห้าได้ยี่สิบแล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งแล้วเราก็บวกเลขกันทั้งหมดได้เป็นสี่ร้อยสี่สิบหกเพราะฉะนั้นตอบสี่ร้อยสี่สิบหกอันนี้ก็คือการเปลี่ยนจากระบบเลขฐานห้าเป็นระบบเลขฐานสิบ อ่ะมาดูข้อสอง สามหนึ่งสองหนึ่ง ฐานห้า เท่ากับ อ่ะ สามคูณสามอยู่หลักที่สี่ก็คือสามคูณห้ายกกำลังสามบวกกับหนึ่งอยู่หลักที่สามก็คือหนึ่งคูณห้ายกกำลังสองบวกกับสองอยู่หลักที่สองก็คือสองคูณห้ายกกำลังหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่ง คิดเลขออกมาได้เท่าไหร่เนี่ยอ่าได้สามเจ็ดห้า บวกยี่สิบห้า บวกสิบแล้วก็บวกหนึ่ง บวกเลขกันทั้งหมดได้สี่ร้อยสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นข้อสองตอบสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นคำตอบ อ่ะครูยกตัวอย่างสองข้อที่เหลือลองไปทำมาเองดู อ่ะมาดูหน้าเจ็ดสิบเจ็ด ดูเสร็จยัง หน้าเจ็ดสิบเจ็ดเด็กๆ หน้าเจ็ดสิบเจ็ด เขาให้เปลี่ยนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในระบบเลขฐานห้า ข้อหนึ่งเขาให้มาว่าเป็นสี่ร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยสามสิบห้าเนี่ยเป็นระบบเลขฐานสิบเราจะเปลี่ยนให้เป็นระบบเลขฐานห้าเราก็ต้องเอาห้ามาหาร อ่ะเอาสี่ร้อยสามสิบห้าตั้งแล้วหารสั้น เอาห้าหาร ห้าแปดสี่สิบห้าเจ็ดสามสิบห้ามีเศษไหมไม่มีเศษศูนย์ เอาห้าหารต่อ ได้เท่าไหร่เนี่ย ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าเจ็ดสามสิบห้าใช่ไหมเศษเท่าไหร่เศษสองต่อไปเอาห้าหารอีก เป็นห้าห้าสามสิบห้า เศษ สอง โอเคหารได้อีกไหม หารไม่ได้แล้วก็คือสิ้นสุดตรงนี้เพราะฉะนั้นสี่ร้อยสามสิบห้าจะเท่ากับ เราก็คิดย้อนขึ้นย้อนขึ้นอ่าไปทางนี้แล้วก็ย้อนขึ้นมาทางนี้ก็คือสามตัวแรกใช่ไหมแล้วก็เป็นสองสองศูนย์ฐานห้าก็เขียนห้าห้อยลงมา โอเคนะอันนี้ก็คือระบบเลขฐานห้า เดี๋ยวครูจะสอนอีกข้อหนึ่ง เดี๋ยวครูจะสอนอีกข้อหนึ่งแล้วก็ที่เหลือหนูทำเองได้ละ ข้อสอง ให้เปลี่ยนจาก สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า นี่คือระบบเลขฐานสิบให้เราเปลี่ยนเป็นฐานห้าเราก็ต้องตั้งหารแล้วเอาห้ามาหารนั่นเอง ตั้งหารสั้นแล้วก็เอาห้ามาหาร ห้าหาร สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ได้เท่าไหร่อ่ะลองหารดู อ่ะได้สี่เจ็ดเจ็ด เศษ สี่ ต่อไปเอาห้าหารต่อ อ่ะห้าเก้าสี่สิบห้าห้าห้ายี่สิบห้าเหลือเศษ สอง เอาห้าหารต่ออีก ห้าหารต่ออ่ะห้าหนึ่งห้าห้าเก้าสี่สิบห้าเหลือเศษศูนย์ไม่มีใช่ไหมเอาห้าหารต่ออีก อ่ะห้าห้าสามสิบห้าเหลือเศษสี่ ห้าหารต่อได้อีกไหมไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ้นสุดตรงนี้ เราก็ได้แล้วว่า สองพันสามร้อยแปดสิบเก้าเขียนเปลี่ยนให้อยู่ในระบบเลขฐานห้าได้เป็นสาม สี่ศูนย์ สองสี่แล้วก็ห้อยเลขห้าเวลาเขียนต้องเขียนย้อนขึ้น โอเคนะเป็นสามสี่ศูนย์สองสี่ ฐานห้า ที่เหลือลองไปทำมาเองดู โอเคนะเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะขึ้นระบบเลขฐานสิบสอง ระบบเลขฐานสิบสองแล้วก็
เสร็จแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปโจทย์ เดี๋ยวไปโจทย์ข้างหน้านิดหนึ่ง เดี๋ยวย้อนกลับไปทำโจทย์ข้างหน้านิดหนึ่ง